แก้มือกับโจทย์ในช่วง Super 5 วันนี้ทดสอบทักษะด้านใดไปลุ้นกันที่โรงเรียนดวงวิภาครับ
ถึงเวลาแล้วที่พวกเราโรงเรียนดวงวิภาจะได้แสดงความสามารถแล้ว
มาดูครับว่าคุณครูนุจะสุ่มได้อะไร น้องๆอยากได้พละกำลังครับ แต่ได้ความจำ ภารกิจนี้น้องๆตัวแทนต้องจำสัญลักษณ์ที่อยู่บนศีรษะเพื่อนและทายให้ถูกต้อง
ทายว่า ไก่นะครับถูกต้อง ทำไมคิดว่าเขาเป็นกบอ่ะ
ก็ ตอนที่จำเนี่ย มัน จำได้ว่าคนเนี้ยคนตัวใหญ่ๆอ่ะเป็นกบ
จำจากลักษณะของเพื่อนครับแม่เยี่ยมมาก
ทายว่า
มั่นใจมากนะครับจะใช่กุ้งหรือไม่ โอ้โหสำเร็จครับ เก่งแบบนี้ก็รับขนมครับโจ๊กไปเป็นอาหารเช้ากันทุกคนเลยครับ
Super 5 ท้ากับทาย